สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีกำหนดสิทธิ์นะครับกำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงรายวิชาต่างๆ ในของ ในสิทธิ์ต่างๆนะครับ ใน e-learning เนี่ยจะมีสิทธิ์ต่างๆนะครับ เช่น มีแอดมินนะครับแอดมินสามารถทำได้ทุกอย่าง มี user นะครับ ธรรมดานะครับที่สามารถเข้ามาเรียนได้นะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ teacher นะครับ ที่สามารถสร้างรายวิชาเองได้นะครับ แต่คราวนี้เราสามารถกำหนดสิทธิ์ที่ สี่ ได้ครับ เป็นสิทธิ์พิเศษนะครับ ก็คือให้ user คนนั้นเนี่ย สามารถเปลี่ยนแปลงวิชานั้นได้นะครับ เหมือนกับว่า ตั้ง user นั้นน่ะมาจัดการเป็นครูของวิชานั้นนะครับ สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ วิธีทำทำแบบนี้นะครับ ให้เราไปที่หลังบ้านครับ การจัดการระบบตรงนี้นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ กดไปที่รายชื่อคอร์สทั้งหมดตรงนี้นะครับ รายชื่อคอร์สทั้งหมด แล้วก็มาที่ตรงรูปดินสอนะครับ มาแก้ไขนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วเราจะเห็นตรงนี้นะครับ Teacher ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นความสามารถของระบบอีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถกำหนดได้ว่าให้ User ธรรมดาคนไหนเนี่ยมาเป็นครูของวิชานี้ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องให้ตั้งให้ว่า User นั้นเป็น Teacher นะครับ ก็ให้เรากำหนดไปตรงนี้ได้เลยนะครับ พิมพ์ username เข้าไปเลยครับ อย่างเช่นแบบนี้ครับ พิมพ์เข้าไปเลย พิมพ์เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดแก้ไขข้อมูลรายวิชาครับ เท่านี้นะครับ user คนนั้นเนี่ยก็จะเป็นครูของวิชานั้นๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งให้เป็น teacher เป็นแอดมิน หรือว่าอะไรนะครับ เขาก็สามารถเป็นครูของวิชานั้นไปแก้ไขไปเพิ่มข้อมูลของวิชานั้นได้ แต่วิชาอื่นเพิ่มไม่ได้นะครับ ก็ได้แค่วิชาเดียว นี่ก็คือเป็นสิทธิพิเศษนะครับของตัวระบบ